สวัสดีครับ ผมทนายโนบิครับ วันนี้ผมอยู่ที่ BEQ Clinic ครับ ก่อนอื่นหลาย ๆ คนอาจจะเคยพบเจอผมนะครับ ตามสื่อต่างๆ ในการที่ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนนะครับ แล้วก็ออกไปปราบผีกับหมอปลานะครับ แม้กระทั่งในรายการผู้ซ่าปลาภัยนะครับ ร่วมด้วยช่วยสู้ทางอมรินทร์ทีวี และอาจจะมีในส่วนของรายการโหนกระแสทางช่อง สาม ครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ BEQ Clinic ครับ จากที่ผมเองมีปัญหาเรื่องเส้นผมไปศึกษาข้อมูลมากมายครับ จนกระทั่งพบ BEQ Clinic ได้ตัดสินใจมาปรึกษากับคุณหมอดนัยครับ และบอกได้เลยครับว่าทุกปัญหาสิ่งที่สงสัยและความกังวลเกี่ยวกับเส้นผมคุณหมอดนัยนะครับ ได้ตอบคำถาม และก็คลายกังวลใจจนผมตัดสินใจเลือกที่จะปลูกผมที่ BEQ Clinic ครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ ผมทนายโนบิครับ วันนี้ผมอยู่ที่ BEQ Clinic ครับ กับเทคนิค NeoGraft กับคุณหมอเดนายครับ สิบสี่ วันหลังจากการปลูกเนี่ย การดูแลสุขภาพ การใช้ชีวิตหลังจากการปลูกผม ใช้ชีวิตง่ายๆ มากๆเลยครับ สังเกตได้ว่าตอนนี้กรอบหน้าชัดมากขึ้นนะครับ เทคนิค NeoGraft นะครับ บอกได้เลยว่าไม่มีการบวมนะครับ แล้วก็การจัดเรียงการปลูกกราฟของเส้นผมเนี่ยเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ และมั่นใจนะครับที่จะให้คุณหมอดนัยดูแลต่อไปครับ